ก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆของเรานะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆของเราค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ เป็นตัวไฮไลท์ของเราเลย แทนแทนแทน โอ้โอ โอ้ น้องหนอนค่ะ น้องหนอน ตัวนี้เป็นยิมโนคริสนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ เพาะเมล็ดค่ะ ยิมโนคริสนะคะ ก็ กะว่าจะเอามา ทำพันธุ์นะคะ มาทำพันธุ์ไว้ที่สวนค่ะ ไว้ขยายพันธุ์ นี่นะคะ ถ้าเป็นไม้เมล็ดแบบนี้นะคะ นำเข้ามาจากจีนนะคะ ปลอดภัยค่ะ ถ้าเป็นไม้เมล็ดแบบนี้นะคะ ถ้าเรานำเข้ามาจากจีนนะคะ ปลอดภัยค่ะ เลี้ยงไปเลยค่ะ ยาวๆ แล้วก็ ติดง่าย ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถ้าเป็นไม้เมล็ดอาจจะไม่ จะไม่มีปัญหาเน่าเลยค่ะ ที่ฝนนำเข้ามาเนี่ย ถ้าเป็นไม้เมล็ด ที่เรานำเข้ามานะคะ จะ ไม่มีเสียเลย ถ้า ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่ได้โดนทับมาจากตั้งแต่ในกล่องตอนขนส่งอะนะ มาอยู่ที่เราแล้วเราแบบว่าพักฟื้นเขาอะค่ะ ถ้าเป็นไม้เมล็ดไม่มี ไม่มีปัญหาเสียเลย จะมี ถ้าเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะ ก็จะมีเสียหายประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อล็อตนะคะ คือแบบบางทีเอามาล่อรากแล้วก็ล่อรากไม่ติดบ้าง หรือว่า เอ่อ มันช้ำมาหรือ เอ่อ มีโรคมาอยู่แล้วอะนะคะ แบบเน่าข้างในมาอยู่แล้วอย่างเงี้ยก็มีค่ะ แต่ถ้าเป็นไม้เมล็ดอย่างนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย นี่นะคะ เดี๋ยวฝนจะพักฟื้นน้องเขาก่อนนะคะ สัก สัก สองสามสัปดาห์ให้น้องเขาแบบเขียวๆขึ้นมาฟื้นตัวก่อน แล้วถึงจะ บางตัวก็จะแบ่ง แบ่งขายนะคะ ไซส์นะคะก็ ไซส์ก็ ประมาณ สองถึงสาม เซนนะคะ อย่างอันนี้ก็สองเซนครึ่งนะคะ อย่างหัวนี้ก็ โอ้ เกือบสี่ สาม ประมาณสามเซนครึ่งค่ะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นยิมม่วง นะคะ แล้วก็มียิมเขียว ยิมเขียวอย่างนี้นะคะ ยิมเขียวก็มี แล้วก็ เอ่อ จะมีทรงหนอนด้วย นี่นะคะ นี่มีทรงหนอนมาอย่างนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ถ้าไม้เมล็ดนะคะ ไม่มีปัญหาเลยค่ะ ปลูกได้เลย ยังไงก็รอดค่ะ ถึงจะเป็นไม้จีนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไม้เมล็ดนะคะ ยังไงก็รอดค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นด่างซึมๆนะคะ ด่างซึม เป็นยิมโนเขียวนะคะ แต่ว่าเขียวอ่อนค่ะ แล้วก็มีด่างแทรกด้วยค่ะ ตัวนี้